ครับกับสวัสดี
แก่ไม่แต่แล้วเนี่ย
ท่านผู้ชมทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้ทางของเราก็เดินทางมาถึงแล้วครับอำเภออะไรนะพ่ออำเภอพรหมพิรามเนาะ บ้านอะไรบ้านเซิงไหว
จะไหว
เนี่ยบ้านเซิงไหวมาหอดมองแล้วครับ
เนี่ย
ออกมาตั้งแต่
แก่แล้ว
ตี 3ครับพี่น้องครับ มาเรื่อยๆลงจอดอย่างปลอดภัยครับนี่ครับ
อย่ามันแก่ไม่ได้
เก็บเงินปลายทางเลยครับพี่น้องครับไม่มีมาจำโอ้ฟาร์มไก่ฟาร์มเป็นไงครับฟาร์มไก่พรหมพิราม โดยปกติพื้นที่ บ้านเพิ่นกะ
เนี่ย
ที่ผ่านตามาตามถนนก็เห็ดหน้าครับส่วนใหญ่ครับเห็ดหน้าปลูกไรข้าวโพดแต่ว่า
ดู
มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆครับพี่น้องครับเศรษฐกิจดีทั้งนี้ครับนี่ครับชุดซี่โตแม่ลูกผู้ ลงหอดจอดถึงอย่างปลอดภัยครับ เก็บเงินปลายทาง งัวยืนมาบ่นอนจักเดียวครับงัวสี่ตัวนี่ แข็งงัวแข็งแรง
โอ้ แค่งวมันแก่แล้ว แก่งัว
ลูกวัวลูกวัวพ่อ
แม่มันแก่เนี่ย แม่มันแก่ เขาว่า ดูมันนี่ในลูก
มาแล้วครับจอดถึงแล้วครับ เรากำลังทำของอยู่ จะไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ